สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับวันนี้ครับก็จะพามาดูอีกกิจกรรมหนึ่งเนาะก็เป็นกิจกรรมจับเทพเนาะเทพมันหลุดมาให้เราจับนะครับในเขตจับระดับสูงนะก็อย่ามีตัวอะไรบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำต่อไปด้วยกันครับแล้วก็ขอฝากช่องสำรองช่องใหม่ก็ Plern Zone Gaming นะกับ Plern Zone ยูเต็ดนะก็ฝากไปติดตามแรงใจด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่นะครับแล้วอยากหาดูคลิปอื่นเกมนี้สามารถดูได้ที่ playlist นะ playlist อยู่ที่ใต้คลิปนะครับท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องเนาะ สำหรับโปเกมอนนะครับเทพที่หลุดมาให้เราจับเนี่ยก็โอ้โหมีหลายตัวเลยนะก็เดี๋ยวผมขึ้นฉาดให้ดูแล้วกันนะ ที่เห็นนะครับก็จะมีในส่วนของมิมิคิวร่างพิเศษนะโฮโอลาติออนลาติอาร์นะครับเซเลบีอีวาคริสตัลซุยคุงแล้วก็ปูเทล่าร่างโครงกระดูกแล้วก็การดี้ร่างพิเศษนะครับผมซึ่งกิจกรรมก็มีให้เราเข้าไปจับได้นะครับวันที่2นะถึงวันที่6นะตอนตี 4:50นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ผมจะใช้บัตรนะครับจับระดับสูงนะครับทั้งหมด100ใบแล้วกันนะครับมาดูนะครับวันนี้นะ100ใบนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้ผมมีอยู่300เนาะ ก็จนถึงนะครับ200เฮ้ยมิมิคิว อ๋อมิมิคิวร่างปกตินะฮะ มิมิคิวร่างปกติ โอเค อันนี้ผมสุ่มตอนกลางวันนะครับมันจะเป็นมิมิคิวเยอะมากเลยปะมิมิคิวลิงไม่นะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ช่วงคืนนี้จะเป็นผีอีกตัวหนึ่งเนาะโอ้มิมิคิวออกมาอีกแล้วนะ มันเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่มิมิคิวร่างพิเศษเนาะ มิมิคิวร่างพิเศษจะเก่งกว่ามิมิคิวร่างนี้นะครับ โอเคเคลียร์กระเป๋าเรียบร้อยแล้วเต็มอีกแล้วครับ มา โอ้โห ออกบูเบอร์นะฮะมิมิคิวอีกแล้ว โอ้3ใบยังไม่ออกเลยนะ ก็ได้อะไรกันบ้างก็มาขิงกันหน่อยนะ โอ้โหมีมิคิวออกอีกแล้วครับแล้วก็มีไฟโลตัวเล็กนะฮะ ไม่มีโปเกมอนเทพที่บอกมาเลยนะ5ใบผ่านไปแล้วก็ยังเป็นมิมิคิวนะฮะออกทุกรอบ <laughs> เอามี โพนิต้าอยู่นะ โอเคโหจับ auto ก็ไม่ได้นะ ได้นูเมลมานะครับโอ้ได้ไข่โปเกมอนด้วยนะมิมิคิวอีกแล้ว <laughs> มันเป็นมิมิคิวร่างปกตินะฮะมันไม่ใช่มิมิคิวร่างพิเศษเนาะ อันนี้เป็นนิมเฟียธาตุพืชนะครับ ลิฟิออนนะครับอ้าวเดบูสเตอร์ด้วยนะแต่ว่ามีหมดแล้วไงนะฮะ มีหมดแล้วนะครับ น่าเสียดาย โฮโอมีแล้วซาลบีมีแล้วลาติออนลาติไอมีแล้วนะฮะ ก็มีแค่กาดี้ยังไม่มี มีคิวร่างพิเศษนะครับ แล้วก็อีวาคริสตัลนะครับ ไม่มีนะ มีอยู่ 3-4 ตัวนะครับ ในกิจกรรมที่เรายังไม่มีเนาะ โอ้โห ไม่ออกเลยว่ะ 12 ใบแล้วนะเพื่อน โอ้โห 13 ใบก็ไม่ออกนะ โอ้โห เหมือนจะเกลือมานะมันเล่นไป บางคนนี่ ทักมาบอกผมนี่ 200 กว่าใบยังไม่ได้ 400 กว่าใบได้ตัวเดียวก็มีนะ โอ้โห แบบโคตรเสียดายเลยนะ 400 กว่าใบเนี่ยนะครับ 400 กว่าใบนี่ 400 กว่าใบนี่เอาไปจับโปเกมอนตามระดับเวลาได้เลยนะ แต่จริงๆไอ้โปเกมอนที่มันหลุดมาเนี่ยนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะหาจับได้อยู่แล้วนะ มันต้องใช้พวกเพชร พวกฟักทองแลกอะไรพวกนี้นะ แล้วก็พวกเศษชิปทั่วไป 5,000 เศษชิปในการแลกนะครับ โอ้โห ดูดิ ไม่ออกเลย ออกแม่งออกแต่มีคิวนะฮะ โคตรเกลือเลยว่ะ ดูดิ หลอดนี้ก็ไม่ออก โอ้โห ดูเมล นูเมล กับมิมิคิว <laughs> นูเมลกับมิมิคิวนี่มาทุกรอบเลย บูสเตอร์ด้วยนะฮะ มาบ่อยมาก โอ้โห โพนิต้าอีกแล้วครับ โอ้โห หมดไปแล้ว 26 ใบนะ โอ้โห โอ้โห มีดิกด้าโผล่มาด้วย โอ้โห มีคิวนะฮะ ไม่ออกเลยนะเพื่อนนะ โอ้โห แบบไม่ไหวจริง โอ้โห มาอีกแล้วนะฮะ โอ้โห 32 ใบนะ ยังไม่มีผลเลย โอ้โห ดูดิ โอ้โห ตอนนี้หมดไปแล้ว 78 ใบครับ ผมยังไม่ได้สักตัวเลยนะ โอ้โห ดูดิ 79 ใบนะฮะ 80 ใบเข้าแล้วนะครับ นี่เข้าสู่ใบที่ 80 โอ้โห ยังไม่มาเลยนะ 80 ใบ โอ้ย เป็นกิจกรรมผ่านบัตรอีก ไอ้บัตรจับระดับสูงจริงเลยอุตส่าห์ ดันดนเก็บมาได้นะฮะ โดนตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับ ที่มีพวก นาริตมิลาด พวกเอนเต้ผี โอ้โห ผมหมดไป 300-400 ใบนะครับ กิจกรรมผมว่าจริงๆกิจกรรมมาเมื่อวานผมไม่ได้จับนะเมื่อวานนะครับติดภารกิจนะครับ ผมก็เลยเหลือ 300 ใบมาจับวันที่ 2 3 4 นะ น่าจะ มีโอกาส เอาวันนี้เอาแค่ 100 ก่อนนะครับ โอ้โห 86 ใบนะครับ ยังไม่ออกเลยนะ โอ้โห แบบวันนี้โชคร้ายมากนะฮะ รอบก่อนนี้ได้เยอะกว่านี้นะครับ โอ้โห ออกโลคอนด้วยนะ โอ้โห 88 ใบ 89 ใบครับ โอ้โห โอ้โห 90 ใบนะฮะ 90 ใบนะครับ ไร้อย่างไร้วี่แววมากนะครับ เอ้ย มีโหลดนิดนึงตกใจนึกว่าโผล่มานะครับ โอ้โห หมดไปแล้วครับ 91 ใบนะฮะ โอ้โห แม่งเอ้ย มีมิคิวเกลื่อนกึ๊บ โอ้ยังไม่มานะ โอ้โห 93 ใบ โคตรเกลือนะครับ <laughs> เฮ้ยโอ้โหมา อุ้ย94ใบครับมาเลยครับโอ้ยไม่เป็นไรโฮโอมีแล้วแหละแต่อยากจับเฉยๆ <laughs> หมาทำไมวะเนี่ย เอาตัวอื่นไม่ได้ไง โอ้ยแต่จริงๆโฮโอมันก็เป็นกิจกรรมที่เราสุ่มพวกสุ่ม10ครั้งอยู่แล้วเนาะ เอ๊ะยังไงจะละ อ่ะลองดูได้ว่ามันจับยากไหมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเรทเปอร์เซ็นต์การจับดูนะครับผมจะจับประมาณไม่7ไม่8ก็9%นะน่าจะจับได้แล้วแหละนะครับ อ่ะ เด้งให้ได้8ประมาณ8นะครับคือแนะนำให้เป็น8ขึ้นไปนะน่าจะจับได้ง่าย ไม่ได้นะรอบแรกถ้ามันได้มันจะขึ้นชื่อขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับอีกทีนึงเดี๋ยว ได้แล้วนี่ไงขึ้นมาแล้วนะครับเป็นชื่อมา ได้เว้ยก็ไม่ยากนะจับแค่2ทีเองนะครับอ่ะโอเคครับก็ยังดีได้โฮโอมานะครับถึงมันจะซ้ำก็เหอะนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเอาไปวิจัยเล่นแล้วกันนะฮะ อ่ะโอเคนะครับเหลืออีกกี่ใบ เดี๋ยวสุ่มให้หมดเลยแล้วกันนะครับอีก5ใบเองนะฮะสำหรับวันนี้นะผมจะสุ่มวันละ100เท่านั้นนะจะไม่เกินนี้นะเพราะว่าอยากจะสุ่มทุกวันสลับกันไปผมจะลองกลางวันกลางคืนด้วยนะฮะนี่เป็นกลางวันเนาะ ไม่ได้นะเดี๋ยวลองสุ่มกลางคืนดูบ้างนะเผื่อมันจะโชคดีอะไร <laughs> อะไรประมาณนี้นะ อีก3ใบครับ ไม่ใช่อีก2ใบนะครับ อ่ะใบสุดท้ายแล้วครับ ไม่มานะอ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ